ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการยกเลิก GCP Card นะครับ เห็นเพื่อนๆทุกๆคนบอกกันหลายคนเลยว่าอยากจะยกเลิกมากเลย ตอนแรกอ่ะ คือเพื่อนๆเห็นใช่ไหมตอนกดเข้าเว็บแล้วอ่ะมันไม่มีให้ยกเลิกใช่ป่ะครับ คือมีแค่ให้กดสมัครสมัครสมัคร แล้วก็ หายไปเลย แล้วก็บอกว่ารอการจัดส่งอีกไม่กี่วัน ซึ่งครั้งนี้ผมไปเห็นทางเพจ Official ของ GCP Card Thailand นะครับเขา ได้มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของผม ซึ่งช่อง YouTube ของผมเนี่ยเขาคอมเมนต์ไว้ว่า นี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะ ทางเราจะส่งสินค้าทางบริษัทแบบทุยผิดอัน <laughs> นี่อันนี้เพื่อนๆ หากต้องการจะยกเลิกให้สามารถแจ้งชื่อ และบอกเบอร์โทรศัพท์ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage GCP Card Thailand ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ไปทีละขั้นเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเฟซของผมแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ นี่นะครับ เขียนไปว่า GCP นี่นะฮะ GCP Card Thailand ปึ้ง แล้วมันจะมีเป็นอันแรกเลยนะครับ อันนี้ มีคนติดตามหรือถูกใจ 30,000 นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ฮะ เราต้องดูก่อนนะครับว่า เนี่ยฮะ ดูที่คนกดใจนะครับ 30,000 ถ้าอันอื่นมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เขาในการยกเลิก ซึ่งผมก็ถามเขาไปแล้วครับ นี่ฮะ ผมได้สอบถามไปว่าขอสอบถามครับ ถ้าเผลอกดสั่งบัตรไปแล้ว ผมต้องการยกเลิกการส่งต้องทำยังไงบ้างครับ เขาบอกว่า ได้ค่ะ ก็คือสามารถยกเลิกได้ ลูกค้าแจ้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ได้เลย พอเราแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าผมเขียนไปว่า เขียนชื่อผมไป ชื่อ ชื่อจุดจุดจุด แล้วก็เบอร์โทร จุดจุดจุด แล้วก็บอกว่า ต้องการยกเลิก การส่ง บัตร ครับ ปึ๊บแล้วก็ส่งไปเลยนะครับเพื่อนๆแค่นี้เสร็จแล้วซึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับส่วนได้ไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าทางเพจ GCP เขามาตอบในช่องของผมเองเลยก็น่าจะมีความน่าเชื่อถือกันพอสมควรตรงที่ว่าแบบยกเลิกได้ครับ แล้วก็ทางเพจเขาก็บอกมาอย่างนี้อยู่แล้วว่าสามารถแจ้งยกเลิกได้ซึ่งเราก็การันตีได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ใครที่ของยังไม่ถึงก็สามารถกด ยกเลิกได้เลยนะครับถ้าคนที่ไม่ได้สนใจอะครับ และเผลอไปกดผิดเข้าก็คลิปนี้ผมมาบอกไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมอาจจะหาข้อมูลให้แต่บางทีผมก็ ไม่สามารถตอบในสิ่งที่ไม่รู้ได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ